Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันพุธที่ 2 เมษายน 2025 วันที่ 92 ทั้งหมดนี้เป็นของคุณ ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสุภาษิตบทที่ 8 ข้อที่ 22 ถึง 31 พระธรรมกันดารวิถี บทที่ 33 ข้อที่ 1 และบทที่ 34 ข้อที่ 29 พระธรรมลูกา บทที่ 9 ข้อที่ 10 ถึง 27 ที่ประเทศอังกฤษมีงานแสดงดอกไม้ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกงานหนึ่งที่ชื่อ Chelsea Flower Show เทศกาลนี้ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทุกทวีปทั่วโลก ในงานมีการมอบรางวัลแบ่งออกเป็น 4 ระดับ ได้แก่ เหรียญทอง เงินชุบทอง เงิน และทองแดง นอกจากรางวัลสำหรับการจัดสวนและดอกไม้แล้ว ยังมีรางวัลแต่งตั้งอัศวินสำหรับผู้จัดแสดงพืชผักอีกด้วย ครั้งหนึ่ง ผมได้ยินชายคนหนึ่งให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการเกษียณของเขา หลังจากคว้ารางวัลเหรียญทองจากงานพืชผักติดต่อกัน 10 ปี เมื่อถูกถามถึงความลับแห่งความสำเร็จ เขาตอบว่า ผมมุ่งความสมบูรณ์แบบแต่ยอมรับความเป็นเลิศ อัครทูตเปาโลเขียนไว้ใน2โครินธ์บทที่ 13 ข้อที่ 11 ว่า เพราะว่าเมื่อเราอ่อนแอและพวกท่านเข้มแข็ง เราก็ยินดี เราอธิษฐานเพื่อสิ่งนี้ คือการที่ท่านทั้งหลายจะกลับสู่สภาพดีดังเดิม ซึ่งแตกต่างอย่างมากจากการคลั่งไคล้ในความสมบูรณ์แบบ การมุ่งสู่ความสมบูรณ์แบบเป็นลักษณะนิสัยที่เรามุ่งมั่นว่าจะปราศจากทิฏฐิ นำไปสู่การตั้งมาตรฐานที่สูงเกินไป ผู้ที่หมกมุ่นกับความสมบูรณ์แบบมักวิจารณ์ตัวเองรุนแรง และกังวลว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับตนเอง ซึ่งนำไปสู่ความกลัว ความล้มเหลว ความซึมเศร้า และการพลาดโอกาสต่างๆ พระเจ้าเรียกประชากรของพระองค์ให้มุ่งสู่เป้าหมายที่สูงมาก แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ให้เราหมกมุ่นกับความสมบูรณ์แบบ พระองค์ประทานนิมิตอันยอดเยี่ยมแก่ประชากรในพันธสัญญาเดิม เกี่ยวกับมรดกที่พวกเขาจะได้รับ และทั้งหมดนี้เป็นของเราในพระเยซูคริสต์ พระเยซูทรงปรารถนาให้เราเต็มล้นด้วยความชื่นชมยินดี พระองค์ตรัสในยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 11 ว่า เราบอกสิ่งเหล่านี้กับพวกท่านแล้ว เพื่อให้ความยินดีของเราอยู่ในท่าน และให้ความยินดีของท่านเต็มเปี่ยม ในสุภาษิตบทที่ 8 เราเห็นภาพของสติปัญญาที่เปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดี ในข้อ 30 ถึง 31 กล่าวว่า วันแล้ววันเล่า ข้าพเจ้าก็อยู่ข้างพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดี เปรมปรีอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ เปรมปรีในสรรพสิ่งทั้งปวง และปิติยินดีในมนุษย์ทั้งหลาย หากถามว่าความชื่นชมยินดีนี้มาจากไหน คำตอบคือ ประการแรก มาจากการอยู่ในที่ประทับของพระเจ้า ประการที่สองมาจากความสัมพันธ์กับผู้อื่น และประการที่สามมาจากการชื่นชมในสิ่งสร้างของพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงประทานทุกสิ่งแก่เราอย่างบริบูรณ์ เพื่อให้เราชื่นชมยินดี ในพระกิตติคุณลูกา เราเห็นพระเยซูเป็นแบบอย่างสูงสุดของความรัก แม้แต่นิตยสารไทม์ยังกล่าวว่า พระเยซูเป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดของความบริสุทธิ์ ความไม่เห็นแก่ตัว และความรักในประวัติศาสตร์มนุษยชาติตะวันตก เรื่องการทรงเลี้ยงคน 5,000 คน เป็นการอัศจรรย์เพียงเรื่องเดียว นอกจากการฟื้นคืนพระชนที่ถูกบันทึกในพระกิตติคุณทั้ง4เล่ม แสดงให้เห็นว่าพระเยซูทรงสามารถทำงานมากมายจากสิ่งเล็กน้อยที่เรามอบให้ และส่งให้เรามีส่วนร่วมในการอัศจรรย์ของพระองค์ด้วย จากพระธรรมลูกาบทที่ 9 พระเยซูท้าทายให้เราติดตามพระองค์ใน3ด้านได้แก่ 1. ปราศจากบาป ในพระธรรมลูกาบทที่ 9 ข้อที่ 23 พระเยซูตรัสว่า ถ้าใครต้องการจะมาติดตามเรา ให้คนนั้นปฏิเสธตนเอง 2. ปราศจากความเห็นแก่ตัว ในพระธรรมลูกาบทที่ 9 ข้อที่ 23 เช่นกัน พระองค์ตรัสต่อว่า จงรับกางเขนของตนแบกทุกวันและตามเรามา แม้คุณจะได้ทุกสิ่งในโลกนี้ แต่ถ้าสูญเสียจิตวิญญาณก็ไม่มีประโยชน์อะไร 3. ไม่ละอายที่จะเป็นพยาน พระเยซูทรงปิดท้ายในพระธรรมลูกาบทที่ 9 ข้อที่ 26 ว่า ถ้าใครมีความอายเพราะเราและถ้อยคำของเรา บุตรมนุษย์ก็จะมีความอายเพราะคนนั้น ในพระธรรมกันดารวิถี เราเห็นว่าชาวอิสราเอลได้รับพระสัญญาเรื่องแผ่นดินคานาอัน แต่พวกเขากลับต้องเดินวนในถิ่นทุรกันดารถึง 40 ปี แต่ในองค์พระคริสต์มรดกของเราคือมรดกนิรันดร์ตามพระสัญญา พระธรรมฮีบรูบทที่ 9 ข้อที่ 15 ซึ่งเป็นมรดกซึ่งไม่เสื่อมสลาย ในพระธรรม1เปโตรบทที่ 1 ข้อที่ 4 เรายังสามารถมีประสบการณ์ในมรดกนี้ได้ผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นมัดจำในการรับมรดกของเรา ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 14 เมื่อเราดำเนินชีวิตในพระวิญญาณ ชีวิตเราก็จะเกิดผลพระวิญญาณ คือความรัก ความยินดี สันติสุข ความอดทน ความกรุณา ความดี ความซื่อสัตย์ ความสุภาพอ่อนโยน และการรู้จักบังคับตน ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้เพื่อใคร่ครวญดูว่า เรากำลังไล่ตามความสำเร็จที่โลกสัญญาไว้ หรือเรากำลังดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจในมรดกที่พระเจ้าทรงได้ประทานแก่เราแล้วในองค์พระคริสต์ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณสำหรับมรดกอันอุดมมั่งคั่งที่พระองค์ประทานให้เราในพระคริสต์ ขอทรงโปรดช่วยเรามุ่งไปสู่ความเป็นเลิศ โดยเต็มเปี่ยมไปด้วยความชื่นชมยินดี ความรัก และประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอประทานกำลังเพื่อเราจะเป็นคนที่ยอมปฏิเสธตนเอง หยิบกางเขนขึ้นแบก และติดตามพระองค์ทุกวัน เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง3ส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้าขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ